มาถึงเรื่องที่สี่ครับของบทแรกครับคือเรื่องเกี่ยวกับการให้เหตุผลนะครับ เรื่องแรกของการให้เหตุผลคือการพิสูจน์ครับการพิสูจน์ หมายว่าเวลาที่เรามีข้อความทางคณิตศาสตร์ครับข้อความทางคณิตศาสตร์ส่วนใหญ่เนี่ยครับจะอยู่ในรูปของประโยคเงื่อนไข นะครับ ในการพิสูจน์ว่าประโยคเงื่อนไขเนี่ยเป็นจริงหรือไม่ จะต้องใช้เหตุผลเพื่อแสดงว่าเมื่อเหตุเป็นจริงแล้วทำให้เกิดผลที่เป็นจริงเสมอหรือไม่นะครับโดยใช้ความรู้ต่างๆเช่นบทนิยามสมบัติทางเรขาคณิตหรือสมบัติเกี่ยวกับจำนวนมาประกอบนะครับ ถ้าเหตุทำให้เกิดผลที่เป็นจริงเสมอก็จะพิสูจน์ได้ว่าประโยคเงื่อนไขนั้นเป็นจริงหรือถ้าเหตุไม่ได้ทำให้เกิดผลที่เป็นจริงเสมอประโยคเงื่อนไขนั้นก็จะเป็นเท็จอย่างที่เราเคยทำไปนะครับ ดังนั้นการพิสูจน์ ก็คือเป็นการที่เราจะยืนยันนะว่าข้อความคาดการณ์ของเราที่อยู่ในรูปของประโยคเงื่อนไขเนี่ยเป็นจริงหรือไม่ถ้าข้อความคาดการณ์ของเราเป็นจริงก็จะเป็นความรู้ใหม่ทางคณิตศาสตร์นะครับแต่ถ้าข้อความคาดการณ์แล้วเราพิสูจน์ออกมาเนี่ยปรากฏว่าพิสูจน์มาแล้วมันไม่ได้เป็นจริงก็ตกไปนะครับ นั้นการพิสูจน์ก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งในทางคณิตศาสตร์นะครับ เรามาดูตัวอย่างการพิสูจน์กันครับ จงพิสูจน์ว่ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่าเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว นะครับ เราต้องการว่ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่าเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เราอาจกำหนดให้ครับเราสมมุติขึ้นมาว่ากำหนดให้สามเหลี่ยมรูปหนึ่งครับ คือสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า ในการพิสูจน์บางทีเราก็สมมุติหรือว่ากำหนดให้ขึ้นมาอย่างนี้นะครับเพื่อความที่เราจะพิสูจน์ได้ง่ายนะครับ ดังนั้นเมื่อเราได้ว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับดังนั้นเราได้ว่า ด้าน เอ บี จะยาวเท่ากับด้าน บี ซี เท่ากับด้าน ซี เอ ถูกไหมครับอ่าเพราะว่าสามเหลี่ยมด้านสามเหลี่ยมด้านเท่าคือสามเหลี่ยมที่ด้านทั้งสามด้านยาวเท่ากัน อย่างนี้นะครับจะได้ว่า เอ บี ยาวเท่ากับ บี ซี เท่ากับ ซี เอ นะครับอันนี้ เราอาจจะใส่เหตุผลนับไว้ในวงเล็บก็คือบทนิยามเป็นบทนิยามของสามเหลี่ยมด้านเท่า ถูกไหมครับ อ่าใส่เหตุผลไว้ในวงเล็บข้างหลังนี้ก็ได้นะว่า เอ บี เท่ากับ บี ซี เท่ากับ ซี เอ เนี่ยมาจากบทนิยามของสามเหลี่ยมด้านเท่า นะครับ อ่าแล้วก็ต่อมาครับเนื่องจากว่า เอ บี กับ เอ ซี เท่ากันถูกไหมครับ เอ บี เท่ากับ ซี เอ ก็ได้ครับ เอ บี เท่ากับ ซี เอ นะครับเราแสดงว่า เอ บี เท่ากับ บี ซี เท่ากับ ซี เอ ดังนั้น เอ บี เท่ากับ ซี เอ ได้สมบัติการถ่ายทอด นะครับดังนั้น ดังนั้นเราจะได้ว่า สามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ที่เราสรุปอย่างนี้ได้ก็อาศัยบทนิยาม ของ สามเหลี่ยมหน้าจั่ว ที่บอกว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วคือสามเหลี่ยมที่มี ด้าน ที่มีความยาวเท่ากันอย่างน้อยสองด้าน นะครับก็คือเห็นนะว่ามี เอ บี ครับกับ ซี เอ ยาวเท่ากัน มีด้านเท่ากันอย่างน้อยสองด้านก็เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วแล้วดังนั้นนะครับก็คือ รูปสามเหลี่ยมด้านเท่าเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนี้เป็นข้อความที่เป็นจริง ครับเป็นจริง ครับดังนั้นการที่เราจะพิสูจน์นะครับก็คือ ต้องดูว่าอ่ะ เรากำหนดให้อาจจะกำหนดให้หรือสมมุติอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาหรือก็ต้องดูว่าโจทย์อาจจะกำหนดให้ก็ได้ครับ แล้วจากนั้นเราก็ค่อยๆหาเหตุผลมาครับมาประกอบว่าเอ่อ เอ บี กับ บี ซี กับ ซี เอ เท่ากันนะเนื่องจากบทนิยามของสามเหลี่ยมด้านเท่า แล้วจากการที่ เอ บี กับ ซี เอ เท่ากันทำให้ เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วโดยใช้บทนิยามของสามเหลี่ยมหน้าจั่วเหตุผลเราเขียนแนบไว้ในวงเล็บข้างหลังประโยค อ่าลองดูตัวอย่างถัดมาครับ กำหนดให้สี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสจงพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว อาจจะลองวาดรูปคร่าวๆดูก่อนก็ได้ครับสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี วาดรูปคร่าวๆดูสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสถูกไหมครับสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วจงพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี อ่ะสามเหลี่ยม เอ บี ซี คือ เอ บี ซี ตรงนี้ลากเส้นตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ อยากรู้ว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วหรือไม่ อ่ะ ก็ต้องแสดงให้เห็นนะครับแนวคิดในการพิสูจน์คือต้องแสดงให้เห็นว่าถ้าสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วสามเหลี่ยม เอ บี ซี จะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วจริง นะครับ ก็ระบุก่อนแล้วว่าเนื่องจาก สี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส อันนี้เราได้มาได้ไงเรารู้ได้ไงก็เพราะโจทย์กำหนดให้ถูกไหมครับโจทย์กำหนดให้สี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสถ้าอย่างนี้เราจะวงเล็บข้างหลังไว้ครับว่ากำหนดให้ ก็คือโจทย์เป็นคนกำหนดให้นะเราไม่ได้สมมุติขึ้นมาเอง นะครับ ทีนี้เราต้องการพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วแล้วก็บอกเลยครับว่า จะได้ว่า เอ บี เท่ากับ บี ซี ถูกไหมครับ เท่ากับ C และเท่ากับ ดี เอ ด้วย ตรงนี้จะเขียนหรือไม่ก็ได้นะครับ ตรงนี้ อาจจะไม่เขียนก็ได้นะครับ แต่เหตุผลก็คือ บทนิยามของสี่เหลี่ยมจัตุรัสถูกไหมครับเหตุผลคือบทนิยาม ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสขออนุญาตย่อนิดนึงนะครับเป็นบทนิยามของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับคือด้านทุกด้านยาวเท่ากันถูกไหมครับเป็นบทนิยามของสี่เหลี่ยมจัตุรัส ต่อมาครับเราก็ดูว่าครับสามเหลี่ยม เอ บี ซี เราจะได้ว่าด้าน เอ บี กับ บี ซี เป็นด้านที่ยาวเท่ากันนะครับ บอกว่าทำให้ เอ บี ครับด้าน เอ บี และด้าน บี ซี เป็นด้านที่ยาวเท่ากัน ของสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับ เมื่อเราได้ว่าด้าน เอ บี กับ เอ ซี ยาวเท่ากันแล้วเราสรุปเลยเลยครับว่าดังนั้น สามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ โดยเหตุผลก็คือเป็นบทนิยามของสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ ที่บอกว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วคือสามเหลี่ยมที่มีด้านเท่ากันอย่างน้อยสองด้านนั่นเอง นะครับ อ่านี่ก็เป็นอันจบนะครับเราก็สรุปได้แล้วนะครับว่าสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี เนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ทำให้สามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเป็น ข้อความที่เป็นจริง นะครับ โดยเราก็แสดงให้เห็นนะครับเป็นเหตุเป็นผลว่า เอ บี เท่ากับ บี ซี นะเพราะว่าเป็น ด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับเมื่อ เอ บี เท่ากับ บี ซี ปุ๊บทำให้สามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เพราะว่ามีด้านยาวเท่ากันอย่างน้อยสองด้านนั่นเองนะครับ ตัวอย่างต่อมาครับจงพิสูจน์ว่าผลคูณของสามกับจำนวนคู่เป็นจำนวนคู่ ก่อนอื่นครับเราต้องรู้ก่อนนะว่าบทนิยามของจำนวนคู่คือ จำนวนเต็มที่หารด้วยสองลงตัวนะครับ จำนวนคู่จำนวนคู่คือจำนวนเต็มที่หารด้วยสองลงตัวดังนั้น สามารถเขียนจำนวนคู่ใดๆนะครับ ให้อยู่ในรูปของ สอง เอ็น ได้นะครับ เมื่อ n แทนจำนวนเต็มจำนวนหนึ่งนะครับ เมื่อ n แทนจำนวนเต็ม ใดๆก็ได้ครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่า จำนวนคู่หมายถึงจำนวนเต็มที่หารด้วยสองลงตัว ดังนั้นแปลว่าจำนวนคู่นั้นเป็นจำนวนที่มีสองเป็นตัวประกอบนะครับสองเนี่ยอาจจะคูณกับ n คือจำนวนเต็มใดๆ นะครับ เช่นถ้า n เป็นหนึ่งก็ได้ว่าสองคูณด้วยหนึ่งคือสอง สองเป็นจำนวนคู่ ถ้า n เป็นสองก็คือสองคูณด้วยสองเป็นสี่เป็นจำนวนคู่ n เป็นจำนวนเต็มใดๆก็ได้นะครับทำให้เป็นจำนวนทำให้ สอง n เป็นจำนวนคู่ นะครับ ดังนั้น เราอยากทราบว่าผลคูณของสามกับจำนวนคู่เป็นจำนวนคู่หรือไม่ เราก็เขียนครับว่าสามคูณกับจำนวนคู่คือสามคูณกับ สอง n นะครับ สามคูณกับ สอง n เนี่ยก็คือ สามคูณด้วยสองคูณกับ n นะครับ ต่อมาครับเราก็บอกว่าเท่ากับสามคูณสอง คูณด้วย n ตรงนี้เราใช้สมบัติการเปลี่ยนหมู่นะครับ ใช้เหตุผลจะใช้เป็นภาษาสีเขียวสีชมพูนะครับ เป็นสมบัติการเปลี่ยนหมู่ อันนี้ทำได้ครับเพราะว่า n แทนจำนวนเต็มใดๆ นะครับเมื่อ n แทนจำนวนเต็มใดๆเราก็สามารถใช้สมบัติของจำนวนเต็มในการจัดการกับมันได้เช่นกันนะครับเมื่อเราได้แล้วว่าเท่ากับสามคูณด้วยสองแล้วคูณด้วย n ต่อมาครับเราก็บอกว่ามันเท่ากับ สองคูณสามแล้วค่อยมาคูณด้วย n ก็ได้ถูกไหมครับใช้สมบัติการสลับที่การคูณครับ สามกับสองคูณกันอยู่สลับที่ได้ถูกไหมครับเมื่อสลับที่เสร็จปุ๊บเราก็เขียนบ้างครับว่าเท่ากับสองคูณด้วยสามคูณ n ก็คือใช้สมบัติการเปลี่ยนหมู่เช่นเดิมนะครับ พอได้อย่างนี้ปุ๊บก็จะได้เท่ากับสองคูณด้วย สาม เอ็น นะครับ สาม เอ็น เนี่ยเป็นจำนวนเต็มถูกไหมครับอ่านเขียนว่าเนื่องจาก สาม เอ็น เป็นจำนวนเต็ม เพราะอะไรครับ สาม เอ็น ก็คือสามคูณกับ n n อย่างที่บอกไปตอนแรกครับตอนแรกเราให้ n เป็นจำนวนเต็มใดๆถูกไหมครับจำนวนเต็มคูณกับจำนวนเต็มเป็นจำนวนเต็มถูกไหมครับสมบัติปิดการคูณของจำนวนเต็ม แล้วเราใช้สมบัติต่างๆมาช่วยในการพิสูจน์นะครับ เนื่องจาก สาม เอ็น เป็นจำนวนเต็มดังนั้น ก็ได้แหละครับว่าสองคูณ สาม เอ็น เป็นจำนวนคู่ เพราะจำนวนคู่ก็คือจำนวนที่สองหารลงตัวจำนวนเต็มที่สองหารลงตัวสองคูณกับจำนวนเต็มใดๆเป็นจำนวนคู่ถูกไหมครับดังนั้น สาม เอ็น ก็เป็นจำนวนเต็มหรือเราอาจจะมองไอ้ก้อน สาม เอ็น ให้เป็นก้อนก้อนหนึ่งเป็นก้อน n อีกก้อนหนึ่งก็ได้นะเป็น n แดชไป ดังนั้นก็จะได้ว่าสองคูณ สาม เอ็น เป็นจำนวนคู่นั่นคือ สามคูณ สอง เอ็น เป็นจำนวนคู่เพราะเมื่อกี้เราพิสูจน์มาถูกไหมครับว่าสามคูณ สอง เอ็น เท่ากับสองคูณ สาม เอ็น นะจากสามคูณ สอง เอ็น เราไล่ลงมาเรื่อยๆ ได้เป็นสองคูณ สาม เอ็น ดังนั้นเราได้แล้วครับว่าสามคูณ สอง เอ็น เป็นจำนวนคู่ นะครับก็คือผลคูณของสามกับจำนวนคู่เป็นจำนวนคู่นั่นเองนะครับดังนั้นเราพิสูจน์แล้วว่าข้อความนี้เป็นจริงนะครับเห็นนะว่าการพิสูจน์นี้เราใช้สมบัติต่างๆมาช่วยนะครับ อันนี้คือการที่ผ่านมาคือการพิสูจน์ว่าข้อความเป็นจริง นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราต้องการพิสูจน์ครับว่าข้อความใดไม่เป็นจริงนะครับให้ยกตัวอย่างค้าน นะครับหรือตัวอย่างที่แสดงว่าข้อความนั้นไม่เป็นจริงอย่างน้อยหนึ่งตัวอย่างก็พอ นะครับถ้ามีตัวอย่างค้านแค่หนึ่งตัวอย่าง จบครับถือว่าข้อความนั้นเป็นเท็จไปเลยคือไม่เป็นจริงนะครับเพราะว่าถ้าข้อความไหนเป็นจริงแปลว่าไม่ว่ากรณีใดๆก็ตามต้องเป็นจริงเสมอไม่มีตัวอย่างค้านถ้ามีตัวอย่างค้านคือเป็นเท็จ ครับตัวอย่างเช่นจงพิสูจน์ว่าข้อความว่ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าไม่เป็นจริง นะครับแล้วก็หาตัวอย่างค้านครับตัวอย่างค้านของเราก็คือบอกว่าเป็น สี่เหลี่ยม จัตุรัสไงครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉาก ถูกไหมครับ แต่สี่เหลี่ยมจัตุรัสไม่ใช่สี่เหลี่ยมผืนผ้า ถูกไหมครับเพราะว่าถ้าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าจริงด้านตรงข้ามจะต้องยาวเท่ากันแต่สี่เหลี่ยมจัตุรัสคือด้านทุกด้านยาวเท่ากัน ดังนั้นข้อความนี้ไม่เป็นจริงโดยมีสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี่แหละครับเป็นตัวอย่างค้าน นะครับ ตัวอย่างถัดมาครับจงพิสูจน์ว่าข้อความถ้า x กำลังสองเท่ากับเก้าแล้ว x เท่ากับสามไม่เป็นจริง อ่าเราก็ต้องหาตัวอย่างค้านครับคือตัวอย่างที่ทำให้เหตุเป็นจริงแล้วผลไม่เป็นจริงข้อนี้เหมือนเราเคยทำมาแล้วถูกไหมครับคุณคุณไหมว่า x เท่ากับลบสามถ้า x เป็นลบสามแปลว่าลบสามทั้งหมดกำลังสองคือลบสามคูณด้วยลบสาม ลบคูณลบเป็นบวกสามคูณสามเป็นเก้า เห็นไหมครับว่า x กำลังสองเท่ากับเก้าจริง แต่ x ไม่เท่ากับลบอ่าไม่เท่ากับสามดังนั้นข้อความนี้ไม่เป็นจริงโดยมีตัวอย่างค้านเป็น x เท่ากับลบสามนั่นเองนะครับดังนั้นข้อความนี้ไม่เป็นจริงนะครับ นั้นการที่เราจะยืนยันว่าข้อความไหนเป็นเท็จนะครับยกตัวอย่างค้านมาแค่ตัวอย่างเดียวก็พอแต่ถ้าเราจะหาว่าข้อความไหนเป็นจริงต้องพิสูจน์กันยาวเหยียดเลยครับใช้สมบัติต่างๆมายืนยันนะครับอย่างที่ได้ทำไป
พี่คะนมเย็นไหมคะ
อืมขอบคุณค่ะ ความรู้ก็เหมือนไอติมเนาะต้องรีบกินก่อนละลาย
อืมค่ะ